อันไหนเนี่ย สองทางเนี่ย นี่จะทางซ้าย อืม ท่องเทง สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเดินป่าที่เคยมาหลงกับลูกสาวที่มาเมื่อปีที่แล้วค่ะ แต่ที่เรามามาไม่ถึงตรงจุดนี้นะคะ เพราะไปหลงอยู่กลางป่าซะก่อน จุดนี้จริงแล้วเขาให้ลงว่ายน้ำแต่ตอนนี้เขาไม่ให้ลงค่ะ มันจะสูงขึ้นไปบนนั้น จะพาเดินอีกนะคะ ป่าครั้งนี้ เจอเห็ดหน้า แน่เลยค่ะ ไหน ขอเอาไม้ เขี่ยเป็นเห็ดพิษค่ะ พื้นป่าชื้นแบบนี้แหละค่ะ มันควรที่จะมีเห็ด แต่พยายามมองแล้ว ที่ผ่านมายังไม่เจอเลยสักดอกนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นขาวๆอยู่ตรงนั้น ไปดูหน่อยค่ะ โอ้ยเปลือกไม้ เหมือนกับ เหมือนกับว่าลูกไม้อันนี้กินได้นะคะไหนดู อืม เนี่ยค่ะ มันไม่มีรสชาติหรอก แต่ คล้ายกับดูในวิดีโอนะคะ เขาบอกว่า กินได้ลูกแดงๆนี่ เป็นป่าที่น่าเดินหาเห็ดมากๆเลยค่ะ เพราะว่า ดูลักษณะป่าค่ะ มันไม่ได้รกมากค่ะ ถ้าหากว่ามีเห็ดให้ให้เจอนะให้หานะ น่าเดินมากๆเลย หอบเลย นู่น คนหนุ่มคนสาวเขาก็ เดินไปวับวับวับเลย ส่วนคนแก่ก็งมทางอยู่นี่แหละค่ะ เดินมาไกลพอสมควรค่ะ ปีนขึ้นมาสูงก็สูง ไม่เจอสักดอกแล้วดูดินค่ะ ดินไม่ใช่ว่าดินชื้นแห้งนะ เป็นดินที่เปียกเหมาะที่เห็ดผึ้ง แล้วก็เห็ดอื่นๆจะเกิด แต่ไม่มีเลย ไม่มีแม้แต่ดอกเดียว มันแปลกมากๆค่ะ ตั้งไกล เจอดอกเล็กๆดอกเดียวเป็นเห็ดยาค่ะ นี่เป็นเห็ดยาดอกที่สองค่ะ คนเดินสวนมาพอดีค่ะ เป็นเห็ดยาดอกที่สอง ดอกแรกที่เจอเป็นเห็ดผึ้งหวาน มาวันช่วงแบบนี้ค่ะมันจะมีคนเยอะ วิดีโอจะไม่เงียบนะคะ เจอดอกเดียวก็ยังดีนึกว่าจะไม่เจอค่ะ จะพาเดินไปดูค่ะ นู่นน่ะ คิดว่าเป็นเห็ดหลินจือนะคะ ใช่ คิดว่าใช่ ดูพื้นป่า ใช่จริงๆด้วยค่ะ ว้าย เป็นหลินจือแดง ว้าว หลินจือแดง ดูสิ มี มีซากของเขา โอ้โห ตรงนี้เป็นซากหลินจือค่ะ นี่ นี่ค่ะ ซากเดิมของเขา แต่ไม่รู้ว่าเป็นซากที่คนเก็บไปหรือเปล่าค่ะ ว้าว หลินจือแดง ไม่เจอเห็ดผึ้งอีกก็ไม่เป็นไรค่ะ เจอหลินจือแดง โอ้ย โอ้โห ดูเนี่ยค่ะ โห อันนี้เขา เขาแก่แล้วค่ะ แก่แล้ว อันนี้ค่ะ แก่แล้วแต่ไม่รู้ว่ายังใช้ได้อยู่หรือเปล่า เดี๋ยวก่อนนะคะ หา หาที่ยืน โอ้ นี่เป็นต้นของหลินจือเลยนะเนี่ย โอ้ย เป็นหลินจือแดงค่ะ ดูสิ ว้าย สวยมากเลย แต่สอง แต่ดอกนี้จะยังไม่เก็บเข้าไปนะคะ แต่ว่าได้ไป ไปโดนเขาแล้วนี่สิ คงไม่เป็นไร นี่ เนี่ยค่ะ เหมือนเป็นรอยคนตัด คิดว่าเป็นรอยคนตัดค่ะเนี่ย รอยคนตัดจริงๆด้วย ดูสีเขาสิคะเนี่ย นี่ ต้นนี้เป็นต้นหลินจือ เมื่อกี้ที่ให้ดูค่ะ หลายดอกเลย หลายดอกเลยแหละ คราวนี้ก็ นี่จะต้องเอาไป นี่ค่ะ แต่ทำไมเขานิ่มก็ไม่รู้ค่ะ จะนิ่มๆน่ะข้างล่างก็ยังขาวๆอยู่นะคะน่ะ จะเก็บแล้วล่ะ เนี่ยรอยตัดแน่นอนนะคะรอยเอามีดตัดเลยอะตรงเนี้ย นี่อีกค่ะ นี่ค่ะ ยิ่งลูบก็ยิ่งขึ้นเงา ให้คนเดินผ่านไปก่อนค่ะ โอ้ ไม่ได้เลยอ่ะ มันไม่มีมีดค่ะ มาได้แล้ว ก็ต้องเอาไปค่ะ ยังใช้ได้อยู่ไหม นี่ค่ะ ดอกนี้ ดอกนี้คงไม่เอาไป โอ้โห ซากหลินจือทั้งนั้นเลย เอาดอกนี้นะคะ ขอนะคะ ท่านเจ้าที่เจ้าทาง ขอนะคะ นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ นี่ไง ถึงได้บอกว่ารอยคนตัด คราวนี้ดอกนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นหลินจือแดง อ๋อ ดีใจนะเนี่ยค่ะ เจอหลินจือแดง หายากมาก นี่ค่ะ หลินจือแดง ส่วนสองดอกนี้ เอาไว้ ปล่อยไว้อย่างนี้ค่ะ แล้ว เดี๋ยวค่อยมาดูเขาอีกทีว่าเขาจะยังอยู่ไหม ดูสินะ ตรงนั้นก็มีค่ะ แต่ดอกเนี้ย ไม่รู้ว่าเขาเน่าหรือยังค่ะ ปล่อยเขาไว้ตรงนี้ก่อน ไว้ค่อยมาดู ปีหน้าค่อยมาดูใหม่ค่ะ นี่ หลินจือ สวยนะนี่ค่ะ สวย คนเดินมาอยู่เรื่อยเลยค่ะ อุ้ย หอม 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 หอมจังเลย หอมมาก อุ้ยอุ้ย หอม <laughs> วางเขาก่อน โอ้โห นี่ค่ะ สีเนี่ย ดูสีนี้ค่ะ ดอกเนี้ยสวย เนี่ย ดอกนี้สวย เอาไม้นี่ออกก่อน คนมาอยู่เรื่อยเลยที่มาทุกครั้ง เคยมาป่านี้ครั้งแรก เป็นช่วงหน้าหนาว มีเรา มีกับลูกสาวอีกคนกับหมา แล้วก็มันจะมีคนมาอีก สี่ห้าคนเท่านั้นค่ะ แต่วันนี้คนเยอะ